ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับ ในรายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์มาโนช แจ้งมุข เช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันจากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ สามสิบสาม ครับ
กันดารวิถี บทที่สิบสาม ข้อที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม
เมื่อผ่านไปสี่สิบวัน เขาทั้งหลายก็กลับจากการสอดแนมแผ่นดินนั้น เขากลับมายังโมเสส อาโรน และชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปารานที่คาเดช พวกเขากลับมารายงานต่อท่านทั้งสอง และชุมนุมชนทั้งหมด ทั้งให้ดูผลไม้ของแผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านส่งเราไปนั้น ที่นั่นมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จริง และนี่เป็นผลไม้ของแผ่นดินนั้น แต่ว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นมีกำลังมาก เมืองของพวกเขาก็มีกำแพงป้องกันและใหญ่โตมาก นอกจากนั้นเรายังเห็นลูกหลานคนอานาคที่นั่นด้วย คนอามาเลกอาศัยในดินแดนทางทิศใต้ คนฮิตไทต์ คนเยบูส และคนอาโมไรต์อยู่บนภูเขา คนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แต่คาเลฟได้ให้ประชาชนเงียบต่อหน้าโมเสสแล้วกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดแผ่นดินนั้น เพราะเราจะชนะแน่นอน แต่คนทั้งหลายที่เข้าไปสอดแนมด้วยกล่าวว่า เราไม่สามารถเข้าไปและชนะคนเหล่านั้นได้ เพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเรา พวกเขายังกล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่ได้ไปสอดแนมมา โดยเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองทั้งหมดที่เราเห็นล้วนเป็นคนรูปร่างใหญ่โต ที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคนั้นมาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเป็นเหมือนตั๊กแตน และเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของพวกเขา
ครับก็อยากจะให้ชื่อตอนในเช้าวันนี้ว่าคิดดีคิดร้ายพูดดีพูดร้าย ก็อยู่ที่เรานะครับ ก็เนื้อหาสาระจากพระธรรมตอนนี้ ต่อเนื่องนะครับเมื่อโมเสสได้ส่งผู้สอดแนมนะครับสิบสองคนตัวแทนของเผ่าสิบสองเผ่าอิสราเอลเนี่ยไป ยังดินแดนคานาอันนะครับตามคำสั่งของโมเสสไปดูแผ่นดินนั้นเป็นเช่นไรผู้คนเป็นอย่างไรเมืองเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ช่วยเก็บเอาผลิตภัณฑ์ผลจากแผ่นดินนั้นมาให้เราดูด้วย ในที่สุดพวกสอดแนมที่ออกไปแล้วนะฮะก็ประมาณสักสี่สิบวันนะครับพวกเขาก็กลับมาพร้อมกับองุ่นหนึ่งพวง นะครับหนึ่งพวงนะฮะต้องใช้สองคนหามเลยนะครับดังนั้นหมายถึงผลผลิตแห่งแผ่นดินนั้นเนี่ยน่าจะอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับก็เก็บผลทับทิมมะเดื่อหรืออะไรก็แต่นะฮะก็ติดมือมาด้วยนะครับเอามาให้คนเหล่านี้ได้ดูว่าแผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆหลังจากที่พวกเขากลับมาแล้วนะฮะก็ต้องมีการรายงานเป็นทางการใช่ไหมครับเมื่อส่งคนออกไปทำงานแล้วก็กลับมารายงานผลการปฏิบัติงานเป็นเช่นไร ทุกคนตื่นเต้นครับเมื่อเห็นนะครับองุ่นพวงใหญ่ต้องใช้สองคนหามานะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับแต่ว่าสิบคนก็เริ่มรายงานบอกว่าทุกสิ่งที่เราเห็นในแผ่นดินนั้นเนี่ยซูเปอร์สุดยอดดีจริงๆนะครับแต่ พอคำว่าแต่นี่นะครับท่านผู้เกียรติมันลบล้างทุกอย่างเลยนะฮะแต่ว่าเราคงสู้เขาไม่ได้แต่ว่าเราคงไปยึดเมืองนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าคนในเมืองนั้นเนี่ยมีแต่ตัวยักษ์ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยกำแพงเมืองก็หนานะเราไปดูมาแล้วนะครับเราไม่มีกำลังพอหรอกที่จะไปต่อสู้กับคนเหล่านั้น เรารายงานถึงความอุดมสมบูรณ์เราพูดถึงสิ่งดีเยอะแยะมากมายแต่เวลาเดียวกันพอเราบอกว่ามีคำว่าแต่เนี่ยมันลบล้างทุกอย่างหมดเลยใช่ไหม และสิ่งที่พวกเขาได้พูดถึงเนี่ยพวกเขาให้ร้ายแก่แผ่นดินให้ร้ายแก่แผ่นดินยังไงบอกว่าแผ่นดินนั้นเนี่ยมียักษ์อยู่ นะแผ่นดินนั้นมีอานาคและคนอานาคเนี่ยเป็นลูกหลานของพวกเนฟิลด้วยนะครับเขาเลยย้อนอดีตกลับไปนู่นนะครับจนถึงอาจจะสมัยของคายินนู่นนะฮะนะครับลูกหลานของคายินใช่ไหมฮะบอกว่าบุตรชายของพระเจ้าแต่งงานกับบุตรหญิงของมนุษย์นะฮะแล้วก็ต่อมาก็มีพวกเนฟิลมีคนยักษ์นะครับเกิดขึ้นดังนั้นหมายความว่าคนเหล่านี้เนี่ยได้พูดว่านะครับมียักษ์อาจจะใหญ่เกินกว่าหรือสร้างภาพให้น่ากลัวกว่าควรจะเป็นจริงนะฮะแต่ว่าตรงกันข้ามกับโยชัวกับคาเล็บใช่ไหม คาเล็บบอกให้ทุกคนเนี่ยเงียบและก็นิ่ง คาเล็บบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ดินแดนนั้นดีจริงๆอย่างที่บอกแล้ว แต่รู้ไหมพวกเราเนี่ยสามารถสู้เขาได้ เราไม่ต้องกลัวเลยนะฮะพวกเขานะฮะเป็นเหมือนกับขนมหวานเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะจัดการได้นะฮะแต่ว่าพวกสิบคนเนี่ยบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนตั๊กแตนพวกเราเนี่ยเป็นเหมือนตั๊กแตนในสายตาของเขาเนี่ยที่เขาจะทำไมฮะขยุ่มจะสุมไฟจะจัดการเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้หมดเลยแต่ว่าพวกเราสู้เขาไม่ได้ จริงๆแล้วทัศนคติท่าทีของคนสองกลุ่มต่างกัน บางทีประชาธิปไตยเนี่ยใช้ไม่ได้เสมอไปนะท่านผู้เกียรตินะฮะใช่ไหมครับเพราะว่าสิบคนเนี่ยไม่เอาไงฮะ ปฏิเสธที่จะไปทำงานนี้ปฏิเสธไปการยึดเมืองสู้รบเนี่ยไม่เอาแต่ว่ามีสองคนนะครับเป็นคนฝ่ายวิญญาณ ก็บอกว่าเราสู้ได้เราทำได้เอาเถอะนะฮะไปด้วยกันเราเชื่อว่าเมื่อเราเตรียมพร้อมเนี่ยเราทำทุกอย่างได้ ดังนั้นความคิดคำพูดมีส่วนครับคิดดีคิดร้ายพูดดีพูดร้ายก็อยู่ที่เรานะครับคนที่คิดร้ายพูดร้ายเนี่ยมันมักจะเป็นภัยต่อตัวเองรู้ป่ะนะครับ เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จคนที่มีความคิดในแง่ลบเขาบอกเป็นผู้นำไม่ค่อยได้เพราะว่าผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนคิดบวก คิดสร้างสรรค์นะครับผู้นำจะต้องเป็นคนที่นะคิดถึงความสำเร็จในวันข้างหน้า แม้ว่าจะมีความยากลำบากมีอุปสรรคมีปัญหาก็ตามเราต้องฟันฝ่าไปให้ได้นะครับนั้นเราต้องคิดบวกคิดสร้างสรรค์หมายความว่า เราต้องหาทางหาทางที่จะ มีชัยชนะหาทางที่จะเกิดผลหาทางที่จะนำความสำเร็จมาสู่งานชิ้นนี้ชิ้นนั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้บทเรียนในเช้านี้สอนใจพวกเราสอนใจว่าเมื่อเรามอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามองให้ทะลุนะครับอย่าไปเห็นแค่ปัญหาอุปสรรคความยากลำบาก คนที่จะก้าวหน้าคนจะประสบความสำเร็จทั้งหลายนะครับ ต้องผ่านสิ่งยากให้ได้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าเมื่อเราผ่านความยากลำบากมาได้แล้วเนี่ยเราจะได้ความสำเร็จในส่วนนี้นะครับ อย่าทำงานง่ายครับทำงานง่ายเนี่ย ใครๆก็ทำได้แต่ทำงานยากให้สำเร็จดีครับสุดยอดเลยนะฮะดังนั้นโยชัวคาเล็บนะครับเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีคำพูดสร้างสรรค์เขาคิดดีเขาพูดดีนะฮะจึงนำมาสู่ความสำเร็จในชีวิตของเขาแต่คนสิบเผ่าหรือตัวแทนของสิบคนนั้นเป็นคนที่ คิดร้ายพูดร้ายนะฮะแล้วก็ลบ นั้นอย่าให้เราเป็นคนที่ พูดลบ negative นะครับกับทุกเรื่องป๋าโบสถ์วันนี้ทำไมฮะวันนี้ทำไมโบสถ์ร้อนจัง ทานอาหารวันนี้ทำไมอาหารวันนี้ไม่อร่อยเลยเค็มไปนะฮะจืดไปนะครับหรือวันนี้บรรยากาศที่โบสถ์ไม่ดีเลยนะครับเราก็พยายามจะพูดนะฮะในหลายเรื่องนะฮะหรือว่าโบสถ์เราเดี๋ยวนี้แย่ นะครับคริสตจักรเราเดี๋ยวนี้อนุชนเดี๋ยวนี้แย่นะฮะกองประกาศฝ่ายงานรับใช้ แย่คืออะไรเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้ฮะมันก็จะแย่ไปหมดเลยแต่ตรงข้ามเราหาทางดีไหมครับเออเราจะทำให้มันดียังไง เราจะ ช่วยสร้างสรรค์งานหนุ่มสาวให้มันเกิดผลยังไงช่วยเสริมงานประกาศการ ในกลุ่มอธิษฐานนะให้มีชีวิตชีวายังไง การนำนมัสการทุกอาทิตย์ให้มีชีวิตชีวายังไงร่วมกันในทีมนมัสการใช่ไหมฮะก็คือมองในแง่บวกนะครับส่งเสริมนะฮะอาจารย์เทศนาวันนี้แย่นะฮะหรืออธิษฐานเผื่ออาจารย์ไหมนะครับให้กำลังใจอาจารย์ไหมนะครับเพื่อว่าจะมีคำเทศนาดีๆออกมาแล้วก็เราจะรับพระพรร่วมกันหมายว่าทุกอย่างนี่นะครับปรับวิธีคิด แล้วก็เปลี่ยนคำพูดแล้วก็มันจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันและนำมาซึ่งพระพรของคริสตจักรในครอบครัวก็เหมือนกันนะครับสามีภรรยามองกันในแง่บวกลูกๆครอบครัว พี่น้องกันมองทุกอย่าง ในแง่บวกและพระพรจะเกิดขึ้น อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะและถ้อยคำ ขอโปรดอวยพร มาเหนือเราทุกๆคนให้เช้าวันนี้ เริ่มจากความคิด เปลี่ยนคำพูด ให้ทั้งสติปัญญามาจากพระเจ้า ตาหูมือเท้าทุกอย่าง ถวายเกียรติพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมเหนือเราทุกๆคนและทุกๆวันด้วยเพื่อพระพรจะอยู่กับตัวเราเอง งานของเราครอบครัวของเราและคริสตจักรของเรา อธิษฐานขอพร ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน